สวัสดีนะคะ ช่องช่างจูสอนสร้างแพทเทิร์น ไลฟ์สดนะคะ ทั้งทางเพจและ YouTube นะคะ เพื่อนๆมีคำถามฝากไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เป็น แขนค้างคาวนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้คอวี ต่อขอบนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูด จะเป็นรูดก็ได้ หรือจะใส่ยางก็ได้นะคะ หรือว่าจะกุ้นก็ได้ ทำอยู่ที่ไซส์ใหญ่นะคะ ให้อกมา สี่สิบเจ็ด นิ้ว บวกหลวมไปที่ สี่ นิ้วนะคะ ห้าสิบเอ็ด สะโพก สี่สิบเก้า นิ้ว บวกหลวมไปที่ สาม นิ้วนะคะ ห้าสิบสอง ความยาวให้มา ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ แขนเนี่ยเป็นแนวประมาณ สามส่วน มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้า จากริมบน วัดลงมาประมาณสิบเซน ตีมาค่ะ เป็นเส้นคอ จากเส้นคอนะคะ ยาวหน้า สี่สิบ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ เป็นเส้นเอว แบ่งครึ่ง ยี่สิบเซน เป็นเส้นอก เป็นแนวแขนค้างคาวนะคะ บ่าหน้าเราไม่ต้องหาก็ได้ค่ะ ตีมาเลยค่ะ เส้นอก เส้นเอว จากเส้นเอวลงมา ยี่สิบ เซน เป็นสะโพกใหญ่ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่ ได้ในส่วนนี้นะคะ เรามาทำกรอบคอ ช่างจะสร้างชิ้นหน้าชิ้นหลัง อยู่ในแผ่นเดียวกันเลยนะคะ ไม่มีเกล็ดไหลนะคะ เป็นแนวแขนแขนค้างคาว จากปุ่มคอนะคะ วัดเข้ามา หกเซนครึ่ง หกเซนครึ่ง ตีขึ้นมาเจ็ดเซน จากจุดนี้นะคะ ได้แล้วแบ่งครึ่ง สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่ง ตีมาค่ะ ไหล่นะคะ ไหล่ให้มาสิบเจ็ดนิ้วครึ่ง สี่สิบสี่เซนนะคะ ครึ่งหนึ่ง ยี่สิบสองเซน จากเส้นกลางหน้านะคะ วัดมาค่ะ ยี่สิบสองเซน ได้แล้วตีขึ้นมาค่ะ เป็นเส้นไหล่ รอบอก ให้มาสี่สิบเจ็ดนิ้ว บวกหลวมไปที่สี่นิ้วนะคะ ห้าสิบเอ็ด หารสี่ สิบสองนิ้วจุดเจ็ดห้า หรือสิบสองนิ้วกับสามกระเบียดนะคะ จากเส้นกลางหน้าวัดมาเลยค่ะ สิบสองนิ้วสามกระเบียด ขาดไปสองขีดนะคะ เท่ากับสิบสามนิ้ว เส้นอกได้แล้วนะคะ ดูในส่วนของสะโพก สะโพก สี่สิบเก้า บวกหลวมสามนิ้ว ห้าสิบสอง หารสี่ สิบสามนิ้ว ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ สิบสามนิ้ววัดมาเลยค่ะ สิบสามนิ้วนะคะ ได้เส้นข้าง เราตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นข้าง ความยาว ให้มายี่สิบแปดนิ้วนะคะ คอจะออกประมาณนี้ เราวัดมาเลยค่ะ ยี่สิบแปด ตีตรงๆมาเลยนะคะ อันนี้ทำชิ้นหน้าอยู่นะคะ ได้ในจุดนี้ เส้นไหล่ ตีมาได้เลยนะคะ เนี่ยจะประมาณนี้ ไหล่แขนค้างคาวเนี่ย อันนี้ไซส์ใหญ่นะ ช่างจะใช้ตรงเนี้ยแล้วก็ตีมาเลย ตีตรงๆมาเลย เพราะว่าช่วงนี้เขาจะได้ไม่กว้างมาก เพราะว่าไซส์ใหญ่ มีถ้าเป็นแนวแขนค้างคาว ไซส์เล็กนะคะ ต้องการรูดมาก ตีตรงๆมาได้นะคะ แนวเนี้ย ตีตรงมาได้เลย ต้องการแบบพองเยอะ อันนี้ไซส์ใหญ่เราก็ใช้เส้นนี้มาเลยค่ะ อันนี้คือปลายไหล่นะคะ ความยาวของแขน เป็นสามส่วนนะคะ สี่สิบ สี่สิบสองเซน ประมาณ ประมาณสิบเจ็ดนิ้ว ปกติจะวางเป็นฉาก ตรงนี้จะเป็นมุมฉาก เราจะแบ่งครึ่งในส่วนนี้นะคะ จากเส้นอก กับเส้นเอว จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ตีตรงๆมาค่ะ เป็นมุมฉากตรงๆมาเลยนะคะ ถ้าในแนวเนี้ย เขาจะถ้าวางเป็นมุมฉากมาเนี่ย เขาจะเฉียงมากไป ช่วงนี้เขาจะเหลือสั้น เวลายกแขนนะคะ เสื้อเขาก็จะขึ้น เราจะปัดออกมานิดนึงค่ะ ให้ตรงนี้เขามีเนื้อผ้าของท้องแขนนะคะ สักหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ จากจุดเนี้ย เป็นปลายแขนรูดนะคะ จะใส่ยางครึ่งนิ้วก็ได้ ตรงเนี้ยพับใส่ยางครึ่งนิ้วก็ได้ หรือว่าจะรูดแล้วใส่ขอบก็ได้นะคะ หรือว่าจะกุ้นก็ได้ ได้ในจุดนี้เราโค้งค่ะ ใช้ไม้นกแก้วนะคะ วางประมาณนี้ โค้งที่เส้นเอว โค้งมาเลยค่ะ ชายเสื้อ ด้านข้าง ขึ้น หนึ่งเซน ด้านหน้าไซส์ใหญ่นะคะ ลง หนึ่งเซน ดูในส่วนของคอ เป็นคอวีนะคะ ไซส์ใหญ่ลึกลงมาประมาณ สิบสอง เซน ความลึกของคอนี่แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ จากปุ่มคอ วัดลงมาได้เลย อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ สิบสอง เซน ข้างคอ สี่เซน ข้างคอเนี่ย สามเซน สี่เซน ห้าเซนได้เลยนะคะ คอวี ความลึกนี่ตามต้องการเราจะปิดเกล็ดคอนะคะ ถึงเป็นทรงหลวมเราก็ต้องปิดนะคะ เพราะไม่นั้นคอเขาจะอ้า อกห่าง ยี่สิบสอง เซน แบ่งครึ่ง สิบเอ็ด เซน จากเส้นกลางนะคะ สิบเอ็ด เซน ปิดมาที่ หนึ่ง เซนค่ะ เป็นแนวคอสวมลงเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำชิ้นหลังเราจะวัดรอบคอทั้งหน้าและหลังนะคะ ให้ได้ ห้าสิบเก้า เซนหรือ หกสิบ เซนนะคะ เพื่อที่จะสวมลงนะคะ ไม่มีเจาะด้านหลังแต่งคอนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ ดูในจุดของไหล่นะคะ ว่าเขาชี้ไหม อันนี้เขาไม่ชี้นะคะ เราไม่ต้องกด เพราะว่างานคอเนี่ย ถ้าคอชี้เนี่ย เราจะต้องกดลงมาครึ่งเซน แต่อันนี้เขาไม่ชี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกด ได้ในจุดนี้นะคะ เราทำชิ้นหลัง ทำอยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะ หน้าหลังเท่ากัน ทำเสร็จแล้วเราถึงจะก๊อปออกไปนะคะ ชิ้นหลังช่างจะใช้เมจิกสีแดง เส้นกลางหน้า ไปเป็นเส้นกลางหลังนะคะ ใช้เท่ากัน ใช้เหมือนกัน กรอบคอ ใช้เหมือนกันค่ะ เท่ากันนะคะ หกเซนครึ่ง ไม่ทราบทาง YouTube เห็นชัดไหมคะ จากเส้นคอนะคะ อันนี้คือเส้นคอ เราวัดขึ้น ห้าเซน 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 ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นไหล่ด้านหลัง ปลายไหล่ใช้ เท่ากันเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ ที่เราวัดขึ้นมาห้าเซน เราวัดขึ้นมาสองเซนครึ่ง สีแดงนะคะ ได้แล้วเราตีไหล่เลยค่ะ เส้นไหล่ด้านหลังนะคะ สีแดง วาง ตีมาตรงๆเลยค่ะ ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้านะคะ เพื่อที่ว่าเสื้อจะไม่หงายหลังนะคะ ด้านหลังสูงสูงกว่า ดูจากในจุดนี้นะคะ ปลายไหล่ จะสูงกว่าประมาณเซนครึ่ง ใช้ได้แล้วนะคะ ปลายแขน ใช้เส้นเดียวกันมาเลยค่ะ สีแดงนี่คือชิ้นหลัง ชิ้นหน้า ท้องแขนใช้เส้นเดียวกันเลยนะคะ ชายกลางหลัง ที่สร้าง ที่ช่างสร้างเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ย จะง่าย ตรงเนี้ยเขาต้องโค้งเป็นแนวเดียวกันนะคะ เราสร้างเสร็จแล้วเราค่อยก๊อปออกไป เส้นนี้เขาจะได้แบบเท่ากันเหมือนกันนะคะ เราดูในส่วนของคอหลัง เราก็โค้งมาเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ มีเพื่อนๆถามเวลาเราโค้งคอหลังเนี่ย ใช้กฎเกณฑ์อะไรนะคะ ส่วนมากช่างก็จะวาดมาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆกะไม่ถูกนะคะ เราใช้จากจุดเนี้ย อันนี้เราออกมาสี่เซน แล้วก็ใช้ครึ่งหนึ่ง สองเซนนะคะ แล้วก็จากปุ่มคอหลังสีแดงนะคะ วัดลงมาสองเซน เป็นการกะแบบง่ายๆนะคะ เราก็วัดดูค่ะ รอบคอหน้าและหลัง คอด้านหลังเนี่ย ไม่กว้างมากนะคะ เราไม่ต้องปิดคอก็ได้ค่ะ ปิดแต่ด้านหน้า ถ้าเพื่อนๆจะไม่ก๊อปออกมานะคะ เวลาตัดชิ้นหลังก็ยังไม่ต้องปิดเกล็ด วางก็ทบด้านหลังไปได้เลย แล้วพอเวลามาตัดชิ้นหน้าค่อยปิดเกล็ดก็ได้นะคะ ถ้าไม่ก๊อป เราวัดรอบคอดูค่ะ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ชิ้นหน้านะคะ ปิดเกล็ด ได้ยี่สิบ สามสิบสอง ได้แล้วนะคะ สวมลง ช่างก็จะก๊อปชิ้น ชิ้นหลังออกมานะคะ จะได้สะดวกในการวางผ้า นี่เราก็ตัดได้เลยค่ะ ด้านข้าง ปลายแขน ปลายแขนงานแนวเนี้ย เราไม่ต้องผ่าตรงนี้ก็ได้นะคะ เราใช้ขอบให้หลวมนิดนึง ประมาณสามเซนหรือนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ ขอบ แล้วก็วัดรอบ ไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นขอบ สิบสองนิ้ว เขาก็จะหลวมแบบสวมได้ง่ายๆนะคะ เขาจะไม่บล็อกอยู่ อยู่ที่แขนนะคะ ก็คือประมาณเนี้ย เราก็ไม่ต้องผ่าเข้าเป็นวงกลมได้เลยนะคะเส้นกลางหลัง เป็นงานทบหน้าทบหลังนะคะ คอจะเป็นสาบหลบคอหรือว่าจะเป็นผ้าเฉลียงก็ได้นะคะ ใช้ผ้าเฉลียงหลบคอช่างมีลงไว้นะคะ สำหรับคอแหลม ใช้เป็นผ้าเฉลียงหลบนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเนาชิ้นหลังเรียบร้อย เราก็ตัดชิ้นหน้าเลยค่ะ ปิดคอได้เลยค่ะ ถ้าแค่นี้เราวางได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรเนี่ย วางทับไปได้เลย เป็นทบด้านหน้าเราก็มาเช็คไหล่นิดนึง ได้นะคะ ตรงกันไม่ชี้ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้นะคะ เสื้อแขนค้างคาว แต่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ รอบอกจริงที่วัดพอดีคือ สี่สิบเจ็ด นิ้ว ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ